โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune Ox นะครับ มาต่อด้วยเกมนี้เลยครับทุกผู้ชมประเดิมเป็นเกมที่สี่แล้วกันนะครับ พูดถึงเกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเลื่อนผ่านไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ สี่หมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ เบทแรกนี้ผมจะประเดิมไปที่เบทสองร้อยเลยนะครับ จัดไปครับทุกผู้ชม auto สามสิบ รอบนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ siam66 เหมือนเดิมนะครับมาลองดูซิว่าเอาทุนเข้ามาเยอะแบบนี้จะบวกหรือว่าจะลดนะครับ อย่างน้อยก็ขอแค่ไม่ขาดทุนก็โอเคแล้วนะฮะทุกผู้ชมบอกเพิ่มสัก ห้าหกพัน ก็โอเคนะ <laughs> มาแต่ว่ารอบนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมขอเล่นเบ็ดหนักไปเลยแล้วกันนะครับ มาทุกผู้ชมเจอถ้วยทองได้มาที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ถ้ามาเต็มแผงนี่ผมเพ่นเลยนะ <laughs> เลิกเลยนะฮะทุกผู้ชมไม่ไปต่อแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ วิดอกนี้สวยท่านผู้ชมบอกเพิ่มอีก หกพัน นะ เจอแค่สองตุ้มก็แตกเกือบหมื่นแล้วนะฮะท่านผู้ชมไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวหมดออโต้นี้ขอจัดเบ็ดหนักหน่อยแล้วกัน <laughs> บอกเลยว่าช่วงนี้นานๆทีนะครับ ผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเอาทุนเข้ามาเยอะเท่าไหร่นะ ส่วนมากก็จะเอามาเล่นประมาณหลักพันนี่แหละนะครับ เยอะสุดก็ประมาณหลักหมื่นนะ แต่ว่าถ้าเอาเข้ามาหลักแสนก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็คือช่วงนี้ค่าย พี จี มันเล่นยากพอสมควรนะครับ มีทุนเท่าไหร่ก็เล่นตามนั้นแหละท่านผู้ชม เล่นตามงบตามกระเป๋านะครับ มาตอนนี้ก็ขึ้นมาห้าหมื่นแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน <laughs> คำว่าสักหน่อยสำหรับผมเนี่ยก็ใช้ไม่ได้เลยนะฮะท่านผู้ชม ยิ่งไปต่อสักหน่อยก็อยู่ยาวเลยนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ ห้าหมื่นสองพัน แล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดแล้วกัน ผมจะเพิ่มไปเบ็ดสี่ร้อยแล้วกันมาตอนนี้ขอกด อุ๊ย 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 ติดว่ะท่านผู้ชม โอ้โห เบ็ดสี่ร้อย ขอเถอะเพื่อน ขอเถอะเพื่อน โอ้โห เชี่ยจบเลยครับท่านผู้ชม ดูซิว่ามันจะจัดโปรแพงให้หรือเปล่า ส่วนมากถ้าผมเล่นเบ็ดหนักแบบนี้ท่านผู้ชม น้อยมากนะครับ ที่มันจะไปโดนตัวแพงเต็มแผงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตัวกากๆ ตัวถูกๆ อะไรอย่างเงี้ย โดนบ่อยนะครับ ดูท่านผู้ชม โอ้โห เกินเพื่อนเสียดายมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็บวกเพิ่มมาหมื่นกว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม ไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้เด้งมาหกหมื่นแล้วนะ <laughs> น่าจะอยู่ยาวเลยครับ ยาวไปยาวไปครับท่านผู้ชม ต้อนรับวันสงกรานต์เลยกันนะครับ ช่วงนี้ไปไหนก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ ยิ่งช่วงเทศกาลนะท่านผู้ชมอันตรายนะครับ มาโดดเป้า วิโดด โดด โดดว่ะท่านผู้ชม วิเบสสี่ร้อยโดดได้ดีมาก จะได้หรือเปล่าเหอะรอบนี้ คูณสิบสักรอบเลยเพื่อน ส้มส้มส้มเพื่อน ส้ม ส้มครับ ขอส้มเถอะท่านผู้ชม โอ้โห เชี่ย ดูดิ เกินไปครับท่านผู้ชม อืม ได้แค่พันกว่าบาทนะ โดดจนเหนื่อยนะครับ
六六六，太秀了！
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหท่านผู้ชม ดอกนี้บอกเพิ่มอีกหมื่นสองนะครับ ไปต่อเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือบอกเพิ่มไม่ยั้งเลยนะฮะท่านผู้ชมเบ็ดสี่ร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
太秀了！六六六
มาตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะฮะท่านผู้ชม มาดูซิว่าจะบวกขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ
六六六
อ่ะ จัดเบ็ดห้าร้อยดูดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เบ็ดห้าร้อย อุ๊ย เบ็ดห้าร้อยดูดว่ะ เอ้ย โดดว่ะ <laughs> จะโดดหรือว่าจะดูดนะฮะท่านผู้ชม ต้องมาลุ้นกันนะ ขอเถอะเพื่อน ปรับเบ็ดปุ๊บโยนปั๊บเลยนะฮะท่านผู้ชม ดูซิว่ามันจะจ่ายให้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะ ขอเถอะเพื่อน อั่งเปามาครับ อั่งเปา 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 โอ้โห คูณสิบ เชี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม ตื่นเลยครับ ดอกนี้ อืม ขวัญใจจริงๆเลยครับ เกมขวัญใจในตำนานนะท่านผู้ชม โอ้โห อย่างชอบเลยนะครับ ปรับเบ็ดได้ตรงจังหวะจริงๆนะครับ เบ็ดห้าร้อย เด้งมาแสนหนึ่งนะท่านผู้ชม โอเค รีบเห็นเลยนะฮะ ไปต่อก็บ้าแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ